One, two, three, come on!
Come on, come on.
จริงจะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะคือกลุ่มที่เดือดร้อนจริงๆแล้วก็ไม่เข้าเกณฑ์อะไรเลย
อือฮะ เออมันก็มีนะ
มีคือบางคนสมมติอายุ40ก็ไม่ได้ถือว่าอยู่ในกลุ่มเปราะบาง
อืม
ร่างกายปกติ
อืม
ลูกก็ไม่มีนะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ก็ไม่มี
ก็ไม่มีไปลงทะเบียน 5,000 ก็ไม่ได้
ไม่ได้ เออ
มีอีกพอสมควรรวมถึงพี่น้องประชาชนอีกส่วนหนึ่งที่ไม่มีบัตรประชาชนอันนี้ต้องยอมรับ
โอ้โห
ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยทางพม.ตอนนี้เขาก็ระดมเจ้าหน้าที่พม.ทุกจังหวัด
ลงพื้นที่เลย
ลงพื้นที่ร่วมกับทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลอบต.เพื่อสำรวจหาผู้ที่ตกหล่นในกลุ่มนี้
ในลักษณะอย่างนี้
อย่างต่อเนื่องแล้วก็จะมีเงินช่วยเหลือต่างๆนานาเนี่ยทยอยเข้าไปให้ทั่วถึงมากขึ้น
แสดงว่าถ้าใครที่อยู่ในสภาวะอย่างที่ต้นบอกแสดงตัวเลยได้ไหม
แสดงตัวได้คือ สมมติเพื่อนบ้านเราก็ได้
อ่า
ท่านไปแจ้งที่เทศบาลอบต.ยืนพื้นก่อนแล้วเดี๋ยวทางเทศบาลอบต.เนี่ยเขาจะประสานกับทางพัฒนาสังคมหรือว่าพม.จังหวัดให้เข้ามาดำเนินการช่วยเหลือหรือว่าถ้าท่านสามารถไปติดต่อพัฒนาสังคมจังหวัดได้ท่านก็ไปโดยตรงเลย
อืม อืม
นะครับ
หรือฝาก พี่ๆน้องๆคนที่อยู่ในหมู่บ้านอยู่ในชุมชนถ้าเราเจอคน
ครับ
เนี่ยเข้าเกณฑ์อย่างที่ต้นบอกเนี่ยประมาณเนี้ยแต่ไม่ได้เข้าเกณฑ์อะไรเลยอ่ะ
ครับ ใช่
นะ
แล้วเดือดร้อนจริงอ่ะ
เออช่วยเขาหน่อยก็ได้
ใช่
ไปสะกิดเจ้าหน้าที่หน่อยบอกพี่ๆเนี่ยข้างบ้านผมมีเออไปดูหน่อย
ประมาณนี้นะครับแล้วก็เก็บข้อมูลหรือว่าถ้าเบื้องต้นก็อาจจะโพสต์
เอออะไรประมาณนี้
เฟซบุ๊กอะไรก่อนก็ได้เพื่อให้คนรู้เผื่อเจ้าที่เทศบาลเขารู้เนี่ยเขาจะได้ลงพื้นที่ไปที่บ้านของ
อ่า ใช่ ใช่
พี่น้องคนเหล่านี้
แท็กเลยไหมนะโพสต์ปุ๊บแท็กเลยแท็กกระทรวงเลยก็ได้
ใช่นะครับประมาณนี้เนาะก็คือต้องทำในหลายทางนะครับเพื่อจะ
เออ
ค้นหาผู้ที่ตกหล่นนะครับเพื่อให้ได้รับการช่วยเหลือเนี่ยได้มากที่สุดนะครับ
อืม